ดอกงามๆพี่น้องเห็ด เห็ดปลาหญ้าพี่น้อง ดอกงามๆครับ อืม
ต้นนี้ต้นนี้
โอ้โหพี่น้อง ดอกงามๆครับปุ่นทั้งปุ่นอีกสองดอก
เก็บเห็ดป้า
ส่งขั้วมาลี่กันมากครับผมขั้วบ้านโน่นขั้วอีสาน
ใส่กระตา
ลงกระตาป่า
โอ้ยจะเต็มแล้ว
แต่หลายก็ผมอีกครับผม สวัสดีสวัสดีตอนเช้าเช้ามืดเนาะครับพี่น้องวันนี้ช่องไอ้พะลุยกับผ้ามาเลาะหาเฮ็ดคือเก่าแล้วครับนี่ มาป่าเก่าครับนี่ คนเต็มป่าเลยครับคุณ ครับคุณเต็มป่าแล้วครับคุณ ยุ่มยับยุ่มยับอยู่ครับ นี่ก็มากับแม่น้องไอ้คือเก่าครับนี่
สวัสดีค่ะ
กลับไปลุ้นน้องกันครับว่าจะพอเห็นอย่างน้องไอ้ก็มานั่งพุ่นเข้าไปทางในเลยครับ นี่พี่น้องเออนี่เฮ็ดยูคาดอกงามๆครับนี่ เอ้ยเบิ่ง ปุ่นเอื่นกันเต็มป้ายแล้วครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับนี่ เก็บกองไว้ก่อนครับต้องปาดขาครับ ปุ่น สองดอกถึงสามดอกครับนี่ ปาด อุ้ยโทษหลายๆครับใบไม้บังครับ มือถือทายก็สิจังสีแล้วพี่น้อง ครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง ดอกงามๆครับพี่น้อง ครับ สุดยอดเลยครับนี่ ดอกงามแห้งครับผุ่นอีกดอกหนึงครับพี่น้อง สองดอกง่ายๆครับนี่ เออ เกือบเท่าพี่น้อง แต่กระดอกใหญ่งามครับนี่ ปาขาก่อนครับ พี่น้องดอกงามแห้งครับนี่ เห็ดตุโปะอยู่ครับนี่ อ่อนเนาะครับนี่ ดอกงามงามครับ เครื่องตาแล้วครับ จริงๆเลยครับนี่ดอก ใสปิ้งเลยครับ พูดไหม ดอกงามแห้งครับ เหลี่ยมเลย ดอกงามๆเลยครับ โอ้เปิดเปิดดอกครับ ดอกงามๆ เห็ดปลาหญ้าพี่น้อง ดอกงามๆครับ
ห่างๆกับพี่น้องคนหลายผู้
อืมดอกงามๆครับ
เก็บหญ้าพี่น้องป้าหญ้า
พี่น้องเอ้ยเป็นมูอยู่ครับเนี่ย ถือเหยียบ เป็นมูเลยครับผมนี่เอาซ่อนนะครับ นี่ก็ถือเหยียบมั้งครับมุนมืด ดีนะครับดอกยังแข็งครับเนี่ย โอ้ดอกนี้งาม อลังการเลยครับเนี่ย ดอกมุน วุ่นห้อยแล้วพี่น้อง
โอ้ยงามเลยค่ะ
เอ้ยดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
ขาใหญ่ๆค่ะ จิปีนะคะ
ดอกใหญ่มากครับพี่น้อง เกิดบ่งก็เป็นแต่เกิดนี่ละเฮ็ดก็ได้ จูมครับ แข็งแข็ง พี่น้องเอ้ย ดอกงามๆเลยครับนี่ เห็ดยูคาเห็ดเผิงขม ยาบานกะโลละร้อยสุกละโลละสองร้อยครับนี่ อันสิปาดซ้ำจะเอาไปล้างซ้ำจะเอาไป ล้วนให้มันสุกอีกครับ เอ้ยนี่ดอกงามๆพี่น้อง คุณอีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยดอกงามๆดีๆพี่น้อง ดอกใหญ่เฮ็ดจุปูอยู่ครับ นี่ สุดยอดครับดอกกำลังแสบเลยครับนี่ ดอกงามๆพี่น้องเฮ็ด
อ๋อ
ขาเงาโจดๆเลยครับพี่น้อง
งามพี่น้อง
อุ้ยดอกยางไง หล่นไม้หล่นมือแล้วครับพี่น้อง สามสี่ดอก
อีกจักจิอีกจักเมตรอีกสิฮอด
ให้ตาน้องไอเด้
หมูหนึ่งใหญ่ๆพี่น้อง ดอก กำลังแสบเลยครับนี่ ดอกงามๆเนาะ กำลังเขียวๆเลยครับนี่ พี่น้องเอ้ย ดอกงามๆครับ ดอกกำลังพอแกงเลยครับนี่ เก็บอย่างนี้ครับมีแต่หญ้าแฝกครับ
ไงเบ้อ
เกือบไง
เออมานคักเออ
มันคักมาแน่ดอกเต็มตาละ
นี่ พายป่าเก็บเบิ้ง
หุ่น
ป่าเก็บไปเบิ้ง
หุ่น
ปาด
มันป่าพอเห็นแล้วหุ่น
อืม
เออหมูหนึ่ง
มันบ่นี่คือหุ่นหุ่น
หมูบักไงเลยหุ่นป่าพอ
เป็นมือ อืม นี่
ทับเห็ดแล้วครับหุ่น
เออ
เกือบเท่า
เอาไปเฮ็ดเชื่อเอาไปเฮ็ดเชื่อ
เราจะเอาไปเชื่อเห็ด
พวกก็เฮ็ดออกแล้ว
เพิ่นก็เต็มตาแล้วครับพี่น้อง
ได้สุคนมานี่ อืม ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะมันอยู่หก อืมตัวนี้อยู่ ตั้งเป็น
เทเชื่อ
ดอกใหญ่
สามดอกงามๆพี่น้อง อือ พอแล้วพี่น้อง หมูหนึ่งครับนี่
มาคือก็คือแล้วทำนี่ก็โอเคแล้ว
หุ่นป่าว่าโอเคป่าสิครับแล้วครับพี่น้อง เต็มตาละ
เอาไปไหนนะ อี
หาแต่
นี่ดอกงามครับ เขียวปื้อเลยพี่น้อง คุณครับ เกือบเต็มตาแล้วครับนี่ ดอกงามๆพี่น้อง ดอกงามคักงามแน่ ขาด
เหยียบเห็ดพี่น้อง
ดอกงามๆขาใหญ่ๆครับพี่น้อง ตาสะออนครับ น้อง ขาดอกงามๆครับนี่ ของแท้เลยครับนี่
ไม่ตาเลย
เกิดน้ำกอหญ้าแฝกพี่น้อง
นี่ตาพี่น้อง
นี่ดอกนี้งามครับ น้องไอ้เพิ่นพอได้ครับนี่น้องไอ้มานำมันนี่นี่พี่น้องพอ ดอกบางงามหนึ่งไอ้เขาคนเห็นครับนี่ ดอกยางงามเลยครับนี่ อืม
งามเลยพี่น้อง เฮ็ดทุกคนเลยพี่น้องมื้อนี้เต็มตาทุกคนเลย
บ่ได้ไปใกล้ๆน้ำหมูเลยมันไล่ไปกินหมูหนูไปแต่นสองคน โอ้บ่ได้ ใจ
งามเลยพี่น้อง
พุ่นเต็มปลาพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ อืมครับ
งามเลยพี่น้อง
เป็นตะกิน
นี่พี่น้องมื้อนี้
แต่คนไหน
มาหาเห็ดก็ได้แล้ว
เนื้อปูแล้วกระตาครับนี่นาเบิ้งจักตาครับนี่
ตากระตา
ทั้งหมดจักตานี่
แปดสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดตาครับ เต็มกระตาทุกคนเลยครับ ถุงปุ๋ยถุงยาม
รุ่นกระตาจนได้ใส่ถุงก็งามๆพี่น้อง
ใช่
โอ้ยเบิ่งดอกเห็ดตะอ่อนบ่ครับนี่อ้วนตู้ปูอยู่
มือ
เห็ดเผือกขมนะคะไม่เห็ดเผือกหวาน
เกตคนเด้อ
หมอนิ้วมือ
โอ้นิ้วมือก็ใหญ่ ดอกเห็ดก็ใหญ่
อวบเพชรจะอวบ
คนก็ใหญ่
คือเจ้าของครับ นั่นเฝ้าเมื่อบานเฝ้าไปแกงเห็ดผมกินแล้วครับนี่
หลายทุกต้นแหละ
เต็มตาทุกคนครับพี่น้อง ได้คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องไอพาลุยนะครับ
แค่หลายๆเลย
จะซ้ำนี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ อืม
คนหน่อยจะได้เอาอะไร ไปเลี้ยงแม่มึงมาดูก่อนเลย
มีแต่เก็บเด้อมีจะถือเด้อ
อืมเต็มรถครับพี่น้อง ไอ้คือรถแล้วไอ้ กระตาน้องไอ้ นี่กระตาน้องไอ้เต็มตาคือกันครับนี่น้องไอ้มา